ความแตกต่างระหว่าง Perceiving และ Judging Perceiving ถนัดที่จะดำเนินชีวิตไปตามสถานการณ์ พวกเขาชอบที่จะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ตามสถานการณ์ ก็เลยไม่รีบร้อนที่จะตัดสินใจอะไรล่วงหน้า พวกเขาจะรอให้สถานการณ์ถึงจุดที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อน จึงจะเริ่มลงมือทำ เพราะระหว่างทางอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรขึ้นก็ได้ ทำให้พวกเขามีความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมได้ไม่ยากเย็นนัก เพราะเขาพร้อมที่จะด้นสดโดยไม่ต้องมีการวางแผนล่วงหน้าเลย จึงทำให้พวกเขาดูเป็นคนชิลๆสบายๆอยู่ตลอดเวลา และเปิดใจต่อสิ่งใหม่ๆได้ง่าย เพราะการดำเนินชีวิตไปตามสถานการณ์ คือความถนัดของเขา Judging ถนัดที่จะควบคุมการดำเนินชีวิต พวกเขาต้องการที่จะควบคุมสิ่งต่างๆ ให้อยู่ในการคาดการณ์ของเขาได้ ก็เลยวางแผนสิ่งต่างๆล่วงหน้า และมีความสุขที่ได้ทำตามแผนที่เขาวางไว้ เขารีบร้อนที่จะตัดสินใจสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะเตรียมการล่วงหน้าได้ และพวกเขาไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกระทันหันจนต้องเปลี่ยนแผนที่ควบคุมไว้แล้ว ก็เลยยึดติดกับสิ่งที่ตัดสินใจไว้แล้วค่อนข้างมาก พวกเขาเลยดูเหมือนคนที่มีสิ่งที่จะต้องทำหรือว่ามีเป้าหมายอยู่ตลอดเวลา และก็เข้มงวดกับเรื่องที่เขาจะทำด้วย เพราะการควบคุมให้สิ่งต่างๆ มีแนวทางที่จะเป็นไป คือความถนัดของพวกเขา